ก็วันนี้ น้าศาลพามาตกชะโดนะครับผมเป็นชะโดบ่อดินนะเป็นหมายปิดนะครับผม อุ้ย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 เป็นตัวจิบเลย ทำไมลูกมันมีน้อยจังอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เรียบร้อย โอ้โหมีอาการเลยครับไม้แรก เรียบร้อยครับไม้เดียว ครับผมก็สวัสดีนะครับผม <coughs> ก็สวัสดียามบ่ายๆนะก็วันนี้ น้าศาลพามาตกชะโดนะครับผมเป็นชะโดบ่อดินนะเป็นหมายปิดนะครับผมเป็นบ่อขุดดินเอ่อแล้วก็ไว้ใช้เก็บน้ำทำการเกษตรของเขาอะนะ
Okay.
ก็เป็นหมายปิดที่น้าศาลได้ขออนุญาตแล้วนะครับผม ก็เดิมทีเนี่ยเป็นบ่อเนี่ยบ่อเนี่ยเป็นเป็นปลานิลปลายี่สกเต็มเลยนะ เจ้าของบ่อเขาชอบตกปลาเหมือนกันก็เอาปลาชะโดมาปล่อยไว้นะก็ ปลานิลปลายี่สกก็เรียบร้อยดีนะครับผมตกแล้วเอาออกเลยนะหมายนี้นะครับผมตกจะไม่ปล่อยนะ โอเคผลงานจะมีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะมันจะกัดหรือเปล่าก่อนนะครับเพราะมันเคี่ยวแล้วนะก็จริงๆช่วงนี้มันน่าจะมีคอกนะน้าสารรู้สึกว่ามันมีคอกอยู่นะครับแต่จะหามันเจอหรือเปล่านะ อุ้ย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 เป็นตัวจิบเลย <laughs> ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้นู่น จิบเลย ก็ใช้เป็น Bigass สี่นิ้วตีนะครับ คันก็เป็น ตัว O ทู นะสิบยี่สิบ สาย PE สอง นะครับ รอกก็เป็น Curado i นะ อยู่กันมาแปดปีแล้วตัวนี้นะตั้งแต่เบิกใหม่เลย เอากลับมาล้างมาฟื้นฟูกลับมาใช้ใหม่ครับไม่มีรอกจะตีชะโดแล้วนะ ตีซีก็ขายทิ้งไปละ อืมมันน่าจะต้องตีจิบนะ ก็ช่องทางการสั่งซื้อเหยื่อก็อยู่ใต้คลิปนะครับผม มันขึ้นตรงไหนวะนะ สี่นิ้วนะ ใส่เบ็ดห้าโอนะครับตัวเบ็ดก็เหลือตัวเดียวนี่ต่อลวดมานะปกติน้าสารไม่ต่อหรอกแต่บ่อเนี้ยคือโดนเอาเหยื่อไปกินหลายตัวแล้วแต่เอาตัวขึ้นมาไม่ได้นะ ปลามันอยู่ทั่วบ่อนะครับ อืม เจ็บไกลเหลือเกิน ตอนนี้บ่ายสามโมงแล้ว จะกัดหรือเปล่าต้องปักซะว่า แดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยจิบก็น่าจะลงเลยนะ เดี๋ยวลองเล่นเดินปักก่อนดีกว่านะครับ ตีจิบอ่ะ นี่จิบจิบไกลๆฝั่งยังมีเลยแต่ตัวไซส์โลนะ ก็เป็นมกแลบนะครับ อยู่ด้วยกันมาเป็นชาติแล้วเหมือนกันตัวนี้โอ้จิบพอดี เอาเลยไหม ไม่ทันแต่เผื่อเอา ไม่ทันครับ แต่เจ้าของบ่อเนี่ยเขาบอกมันกัดน้ำตื้นนะซึ่งน้ำตื้นนะสาขาดหมดแล้วนะมาขาดที่บ่อนี่แหละ จะลงไปเก็บก็หายไปละ ปลาเขี้ยวๆอย่างนี้มันต้องตีดักจิบนะครับตีดักจิบคืออะไร ก็คือจังหวะที่ปากมันขึ้นจิบเนี่ยปั๊บตียัดปากมันเลยนะ อย่างนั้นมีโอกาสสูงนะครับแต่ประเด็นคือเราจะตีไม่ทันนี่แหละนะ
Okay.
เพราะมันขึ้นจุดที่เราจ้องว่ามันจะขึ้นมันก็ไม่ขึ้นนะ คอกเว้ยคอกเว้ย
Nope.
อืม อยู่ดีๆมีคอกว่ายเข้ามาหานะ อย่าพลาดกูก็แล้วกัน ปากมันเจอแน่ ปลานิลไม่หมดบ่อได้ไงอะ เงียบไปเลยครับ ทำไมลูกมันมีน้อยจังอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แม่ก็ไม่มีอาการเลยนะ ไม่หนีด้วย ถ้าแม่ขึ้นจิบด้วยนะมีโอกาสสูงนะครับ แต่นี่ดูยังไม่มีอาการนะ ไม่น่าต้องรอให้กอเลยนะ จุ๊บนี่น่าจะ ดวบเลยนะ ดูครับท่านผู้ชมนัดมีร่องน้ำขวางอีกนะ โอ้เรียบร้อย เรียบ โอ้โหแล้วอยู่ไกลซะด้วยนะ ตีถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ แม่เป็นจิตเนียนๆเลยครับ น่าจะถึงอยู่นะ โอ้โหปากแหลมเลย แม่ลอยอยู่ด้วยนะ โอ้โหมีอาการเลยครับไม้แรก เหมือนเหยื่อเราดำลงไปนะ ต้องดำตื้นจริงๆครับแม่มันลอยอยู่ใต้ท้องลูกนะ ลูกยังลอยอยู่นะครับไม่ขึ้นไม่ลงนะ โอ้โหตีแม่นเหลือเกิน ไม่กอให้ลงลึกนะ ผิวน้ำจะถึงไหมวะเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงกลางนู้นนะครับไม่มีท่าทีจะ เข้าฝั่งไหนเลยนะ มุดหายไปสองชั่วโมงนะครับ เรามองยากด้วยนะพอตกตอนช่วงเย็นๆหน่อยจะมีพวกไอ้ฝูงลูกปลาซิวนั้นเต็มไปหมดนะครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นคอกปลาอะไรไม่รู้นะ ไล่ ไล่ปลาอื่น ให้เห็นอยู่เรื่อยๆเลยนะ ปลาตัวไหนเข้าใกล้บริเวณลูกคอกมันนั้นมันค่อนข้างจะดุอยู่นะดูแล้วอะ ถ้าตีผิวน้ำน่าจะเอาครับ แรกๆเราพลาดเองครับเราน่าจะให้มันเข้าใกล้ๆฝั่งก่อนแล้วตีผิวน้ำนะเพราะเห็นแม่มันลอยคู่กันอยู่เลยนะทั้งพ่อทั้งแม่มันนะ รอครับ ก็มาในระยะสามสิบเมตรแล้วนะ
Okay.
จะให้ ใกล้อีกหน่อยครับ เผื่อตีไม่กัดได้ย้ำได้หลายๆไม้หน่อยนะ แม่ขึ้นจิบเรื่อยๆเลยนะ นั่งซุ่มครับมันว่ายเข้ามาผมเรื่อยๆนะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับไม้เดียว ไม้เดียว ระยะหวังผลครับ อืม ได้อยู่ได้อยู่ อย่าหลุดนะครับ ขอชมหน่อย ใส่ได้เลยนะ มาครับแมลงภู่นะ เอานี่หนูอย่ามุดปลา มาหาพ่อของมา อย่าหลุดตรงนี้นะ สี่โลสามโลประมาณนั้นครับ ไม่ใหญ่มากนะ แต่จะเอายังไงก่อนนะ ขึ้นมาหนู อย่าหลุดอย่าหลุดขอร้อง
Okay.
ตลิ่งชันด้วยสิครับ ไม่ทะลุด้วยนะ เสียวเหลือเกินครับ เสียวเหลือเกินนะทะลุอย่างนี้ครับ ผู้ช่วยก็ลำบากหน่อยนะ จะยกก็กลัวหลุดนะ อืมปากแหกไปดิ โอ้เสร็จครับ ท่านผู้ชม โอ้ มันมันได้ครับ อือหือ ไม่เล็กแล้วนะ ไม่เล็กแล้วนะครับ สุดยอด บิ๊กแอดครับ สมมตินั่งเฝ้านั่งซุ่มทั้งวันครับ โอ้ โอเคบิ๊กแอดรวยไทยแลนด์ครับเดี๋ยวถ่ายรูปนะ นี่ดูไซส์ครับท่านผู้ชม น่าจะได้อยู่นะห้าโลนะ โอเคเดี๋ยวชมกันต่อครับโคตรสะใจเลย <laughs> มันเลยครับไซส์นี้นะ จะซ้ำซะหน่อยครับไปอยู่ไกลมากเลยนะ ถึงไหมโอ้ถึงพอดี ถึงแต่เหยื่อมันก็ดำลงนะ แม่มันยังจิบอยู่ผิวน้ำอยู่เลยครับ ลุ้นให้มันกัดตอนตกนี่แหละ มันไม่กัด กลางคอกพอดีเลย ไม่กล้าโมโหแล้วครับทีนี้ อีตัวที่เหลือน่าจะเป็นตัวผู้ครับตัวขึ้นมาน่าจะตัวเมียนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะสารก็ดูไม่เป็นหรอก โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะจบทริปแล้วนะครับผมก็ประสบความสำเร็จนะหลังจากที่ตื้อมาสี่วันนะครับ ก็สามวันที่ผ่านมานะสารตีใจร้อนนะก็คือแบบอยู่ในระยะที่ตีถึงนะสารก็ตีเลยนะตีไม้สองไม้มันก็ออกนะก็วันนี้ก็เลยนั่งซุ่มใจเย็นๆเลยครับให้ถึงระยะนะ ก็ ไม้เดียวอยู่นะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ